วันนี้ก็มาแกะพัสดุ อันนี้นะมันจะเลอะลิปแล้วก็เราเอาปากกา ที่ชื่อที่อยู่นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เห็นแล้วก็อันนี้ห้าสองศูนย์จุดสองบาทนะคะ คือแบบนี้เป็นกล่องไซส์ศูนย์นะคะ โอเคเรามาดูกัน คืออันนี้ได้มาเป็นเดือนแล้วก็เก็บออกไปแล้ว ว้าว นะคะอาจจะไม่เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราแกะออกแล้ว อันนี้จะเป็นของแถมนะเป็นโดนัท น่ารักมากเลย ต่อไปอันนี้ของที่เราสั่งอันนี้แบบ ถุงแตกตั้งแต่ตอนที่สั่งมาแล้วอ่ะแล้วก็ถุงไม่แตก อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าปวดหัวไม่อยากถ่ายกล้องหน้าเลย เนี่ย มันจะสโลว์นะแต่ว่าถุงมันแบบขาดตั้งแต่ที่เราซื้อมาแล้วอ่ะ คือในรูปอะถุงมันไม่เห็นขาดนะแต่กลิ่นหอมนะ ดูดิ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะเป็นวอฟเฟิล ดูนะ อันเนี้ยเรานึกว่าถุงมันจะไม่โดนแกะที่แท้เขาก็แกะออกมา แต่มันก็สโลว์อยู่ นะคะ ก็คือจะไม่สั่งร้านนี้แล้วนะเผื่อของลูกค้าออกมาเล่น โอเคสโลว์นะคะ เราไปดูกล่องต่อไปกันเลย นะคะแบบนี้ ก็คือได้มาสองกล่องนะคะ กล่องต่อไปนะคะจะเป็น จากคุณแป๊บนึงนะคะจากคุณ จันชนก เทพพรพิธีพิทักษ์เออโอเคเดี๋ยวให้ดูที่อยู่นะคะ ที่ส่งมา แต่ไม่ก็คือคุณจันชนกเทพพรพิทักษ์นะคะมาดูกันคนที่ส่งมานะคะแต่ว่าเขาเขียนที่อยู่มันแบบผิดอะถึงใช่ไหม อ่ะ แต่มันไม่ใช่ชื่อแล้วนะคะก็ อันเนี้ยมันจะสโลว์มากเลยนะ ที่ร้านยี่สิบที่นี่ก็มีขายแต่ตอนนั้นเราสั่งมาใช่ไหมเราแบบที่ร้านยี่สิบที่นี่เขายังไม่มาลงของใช่ปะเราแบบก็ไม่รู้นะคะก็เลยที่สั่งมาไม่น่าไปสั่งเน็ต ก็อันนี้เราเราสั่งมาสามสิบบาทนะคะอันนี้ ก็อันนี้ นะคะอันที่แกะออกมาแล้วก็คือของเราเพราะว่าพัสดุนี้เราได้มาตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็สามสิบ อ่าแบบนี้ สี่สิบห้ามั้งเออสี่สิบนะคะ ก็อันที่แกะออกมาแล้วคือของเรานะคะส่วนอันที่ยังไม่แกะคือของที่ขายนะ นี่อันนี้ขาย อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ก็โดนัทอันนี้ของเรา แพนด้าของเราเป็นแบบลอกๆแล้วบีบก็จะเป็นมินนี่อันนี้ของเรา เป็นโดนัทพันเดอร์บีของเราก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ของเรา อันนี้ของเรานะคะ อันนี้มันเลอะหมึกปากกาตั้งแต่สั่งมาแล้ว นี่ก็ของเรา อันนี้ของขาย ของขาย ก็ของขาย ของขาย ก็ของขายนะคะสโลมากเลยเนี่ย ชอบมากแต่เก็บไว้เป็นของตัวเองแต่แม่เราบอกว่าให้ขายเพราะว่าเราเอาสีชมพูแล้วว่าอันนี้ของเราเหมือนกัน นี่นะคะเป็นขนมปังแพนด้ามันจะนิ่มแต่มันไม่สโลนิ่มมากเลยนะนิ่ม โอเค แล้วก็จะนิ่มๆ หอมด้วยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณจันชนกเทพพรพิทักษ์นะคะ โอเคคุณคนนี้เลยนะคะ ขอไม่เห็นที่อยู่เขานะก็ เนี่ยเขาส่งมาให้เรานะคะคนที่ส่งมาก็คือคุณจันชนก พอเอ้ยเทพพรพิทักษ์นะคะก็ โอเคนี่นะที่ส่งมาจากคุณคนนี้นะคะแต่อันนี้มันจะเป็นชื่อ ไอ จี เขาแต่ว่าเราจำไม่ได้แล้วนะคะว่าชื่อ ไอ จี อะไรก็ เออไปดูกันได้นะใน ไอ จี ก็บ๊ายบายฝากกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะคะอย่าดีไลค์กัน